สวัสดีครับ ช่างเล็กกุดดิษนะครับ วันนี้จะมาแนะนำ การถอด ถอดตัวนี้นะครับที่ปรับได้ มันมีหลายรุ่นนะครับ อ่ารุ่นนี้ ก็จะถอดอีกแบบนึงนะครับ จะมีรูตรงนี้ เราถอดเพื่ออะไรถอดเพื่อที่เราจะเปลี่ยนเฟืองนะครับเฟืองตั้ง มันมีหลายรุ่นนะครับ ก็เลยต้อง ต้องถอดเป็น ตัวนี้เราจะเปลี่ยนเฟืองตั้งเราต้องถอดนะครับ ผมจะใส่เฟืองตั้งก่อนนะครับ รุ่นนี้ผม แนะนำไปแล้วนะครับว่าถอดยังไง ผมเปลี่ยนเฟืองตั้งเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำใส่ตัวนี้นะครับแต่ผม คลิปที่แล้วผมทำไว้แล้วรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูก่อนเลย ก่อนอื่นหมุนนะครับ ตัวนี้ จะสังเกตได้ว่ามันจะขึ้นจะลงนะฮะ เอาลงต่ำสุดแบบนี้นะครับ เราค่อยๆสอดเลยนะครับ อย่าลืมตัวนี้นะครับ เอาไขควงเสียบไว้ก่อน ค่อยๆหมุนหามุมใส่เข้าไปนะครับ มันก็จะเข้าไปได้นะครับ รุ่นนี้ก็จะมีน็อตล็อกตัวนี้นะครับ เดี๋ยวหมุนหามุม อยู่ตรงนี้นะครับ อยู่มุมนี้เลย น็อตตัวเดียวที่ล็อก อันนี้เป็นฝาปิดของเขานะครับ นะครับ รุ่นนี้นะครับ แกะก็คือน็อตตัวนี้ แล้วก็หมุน ตามคลิปที่แล้วนะครับ คลิปที่แล้วรุ่นนี้ผม แนะนำไว้แล้วนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับรุ่นนี้ นะสำหรับรุ่นนี้ นะครับ มาดูอีกรุ่นนึงนะครับ ก็อาจจะแกะยากนิดนึง รุ่นนี้เลยครับ นะครับ รุ่นนี้ก็แกะยากนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันมันแกะคนละแบบกับตัวไม่เมื่อสักครู่นะครับ แกะตรงนี้ จะมีน็อตล็อกอยู่ครับ ครับ คลายน็อตออกมามันก็จะหลุดออกมาแบบนี้ และด้านด้านในนะครับ มองเห็นชัดไหม ด้านในจะมีแหวนล็อกนะครับเนี่ยแหวน เบาๆนะครับ นี่ จะเป็นแหวนล็อกแบบนี้นะครับ สวมเข้าไปแล้วก็ล็อก แล้วก็ เราก็ ดูนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเลข หมุนมาด้านนี้จะเป็นตัวที่ว่าแทรกรังดุมนะครับทำรังดุม หมุนมาทางนี้นะครับมันถึงจะดึงออกง่ายนะครับ ขยับขยับ ดึงตรงๆนะครับ ก็จะออกมาแบบนี้ เห็นเดือยไหมครับ เดือยตัวนี้ถ้าเราทำแรงแล้วมันจะหัก นะครับสำคัญนะครับเดือยตัวนี้แล้วเดือยตัวนี้เราต้องจำไว้ว่าเวลาใส่อ่ะ มันอยู่อันไหน แต่ใส่อีกที่นึงมันก็ไม่ได้อยู่แล้วครับเพราะว่าเดือยตัวนี้มันจะขนาดจะไม่เท่ากัน นะครับ ถึงจะมีเห็นน็อต สามตัว ถอดมาเลยครับ ถอดน็อตตัวนี้ด้วยนะครับสองตัว ยกขานี้ขึ้นนะครับ นะ ไม่ถนัด แนวตั้งดีกว่า อ่ะ ค่อยๆหมุนหามุมนะครับ เดี๋ยวมันจะหัก ครับ ก็จะถอดออกมาได้แบบนี้นะครับ จำไว้เวลาใส่ เราต้องหมุน เห็นไหม หมุนตัวนี้ให้ลงที่ต่ำที่สุด นะมันมีขึ้นมีลง ตัวนี้นะครับ ตัวเด็กเนี่ย ตัวนี้ ลงมาต่ำที่สุด อย่างนี้ครับ แล้วเราก็ถึงจะเปลี่ยนเฟืองตั้งได้นะครับ ทำงานได้สะดวก นี้ อ่า เวลาเราจะใส่นะครับ ยกตัวนี้ขึ้น
ไปดูน้ำเขื่อนมา
นะครับ เสียบเลยนะครับ เอาไขควงเสียบเลย ดันขึ้นนะครับ ไม่งั้นมันจะใส่ไม่ได้นะครับ ตัวนี้ ไขควงเสียบไว้ แล้วตัวนี้จะยกขึ้นมานะครับ นี่ ตัวนี้ จะยกขึ้นมาแบบนี้นะครับ ถ้าเราไม่เสียบ มันจะพลิกลงไปอย่างเงี้ยครับ เวลาเราใส่อะมันจะใส่ยากนะครับ เนี่ย ตัวนี้จะกดไม่ได้ ต้องพลิกตัวนี้ขึ้นไป แล้วหาไขควงนะครับ เสียบข้างบน นะครับ ตัวนี้ต้องขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วถึงเราจะใส่ ได้ เดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูนะครับ หมุนตัวนี้ต่ำลงนะครับ เอาขาสอดขึ้นไปก่อนนะครับ ขาสอดขึ้นไป นะครับ แล้วค่อยๆหมุนหามุมนะครับ ค่อยๆพลิก หมุนหามุม ก็เข้าไปได้แล้วนะครับ ตัวนี้ต้องอยู่ด้านบนอย่างนี้นะครับตัวนี้ ใส่น็อต เอาฝาครอบใส่นะครับ ฝาครอบใส่ แล้วเราคำนึงถึงเดือยนี้ด้วยนะครับ ใส่เข้าไป ดูว่าช่องไหนได้นะครับ อ่ามันจะสวมเข้าไปอย่างนี้ แล้วทีนี้ เมื่อกี้ที่เราถอดอะ เราต้องหมุนมาด้าน แซกดังดุมนี่นะครับ หมุน อย่าเพิ่งกดนะครับหมุนไปก่อน อ่า ถ้าหมุนมาอย่างเงี้ยมันจะลงง่ายนะครับ เพราะว่ามันจะมีช่องช่องตรงนี้ครับ เห็นไหม รอยหยักนี่นะครับมันจะลง ลงตรงนี้ นี่ตัวนี้จะเป็นสปริงนะครับ แต่ด้านเนี้ยมันจะไม่มีเห็นไหม มันจะใส่ยากนะครับ อ่ะ ใส่เข้าไปแล้วก็กดลงไหมมันจะเข้าไปพอดีเลย เอาแหวนล็อกใส่นะครับ วางเข้าไป เบามือหน่อยนะครับเพราะว่ากลัว มันแตกพลาสติกนะครับแตก มันอาจจะอายุเยอะแล้วมันก็จะเปราะ ครับเข้าที่แล้วนะครับนี่ แล้วมันก็จะไม่หลุดออกมา ครับ จะไม่หลุดออกมาก็หมุนได้ นะครับ แล้วทีนี้เราหมุนไปตรงเลขสี่เลยนะครับ ตรงเย็บธรรมดานะครับ ครับและเดือยตัวนี้จะโผล่ขึ้นมาสูง เอาตัวนี้สวมนะครับ แล้วก็มีน็อตล็อกล็อกเลยครับ ครับใส่น็อต ตัวนี้น็อตตัวนี้ก็ใส่ มันจะเลื่อนแบบนี้ได้นะครับดูรอยเดิมนะครับใส่ไว้ตรงรอยเดิมก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะบอกว่ามันเป็น ไอ้สองตัวเนี่ยมันหน้าที่อะไรทำอะไรนะครับ ล็อกไว้ที่เดิมก่อนรอยเดิมก่อนนะครับ มันจะมีรอยน็อตอยู่อ่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับรุ่นนี้ นะฮะสำหรับรุ่นนี้ จะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวดูอีกรุ่นนึงนะครับรุ่นนี้เสร็จแล้ว รุ่นนี้ ก็ถอดอีกแบบนึงนะครับ นี่ รุ่นนี้นะครับ ถอดอีกแบบนึงถอดไม่เหมือนกับเมื่อกี้นะครับ เพราะคนละรุ่นกัน มันมีตัวนี้เพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ นี่ตัวนี้ ตัวนี้เพิ่มขึ้นมา มีหนึ่งสองสาม รุ่นก่อนๆนั้นจะไม่มีตัวนี้นะครับ อ่ะ เราเปิดฝาออก มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ถอดขานี้ออกก่อนนะครับเนี่ยชุดนี้ เป็นกิ๊บล็อกนะครับ กิ๊บล็อก เอาตัวนี้ออกก่อน แล้วมีอีกชั้นนึง ถึงจะถอดตัวนี้ออกนะครับ ชุดนี้ออกก่อนนะครับ แล้วถึงจะถอด ตัวนี้ได้ ครับ ถอดตัวนี้ได้ อ่า แล้วเรามาดู ตัวนี้ ตัวนี้ไม่มีรูนะครับ เห็นไหม ตัวที่แล้วมีรู ถอด แล้วตัวนี้ก็เป็นแบบนี้ ไม่มีน็อตล็อกตัวนี้ และตัวในข้างในก็ไม่มีกิ๊บล็อก แต่มันมาถอดตรงนี้ครับ นี่ เดี๋ยวขยายให้ดูมีตัวข้างในนี่นะฮะ อ่า เห็นไหมเนี่ย เนี่ย มันมีตัวนี้ ดัน นะฮะ ดันตัวสปริงตัวนี้ แล้วก็หมุน ตามเข็มนาฬิกา แล้วมันก็จะหลุดเลยนะครับเนี่ย มันจะหลุดล็อกออกมาเลยนะนี่ครับ มันมีน็อตตัวนี้ล็อกไว้นะครับ แต่เราต้องดันข้างในนะก็ตอนนี้นะ แล้วมันก็จะมีน็อตสลักสองตัวนี้ หมุนถูก หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ ดันตัวนี้หมุนตามเข็มนาฬิกาปุ๊บมันก็จะหลุดนะฮะ หมุนตามเข็มนาฬิกามาด้านนี้นะครับ ก็จะหลุด ตัวล็อกของมันนะครับ จุดล็อกของมันอยู่งี้ เวลาใส่นะครับ เหมือนเดิมครับ ใส่ขึ้นไป ค่อยๆหมุนหามุมนะครับ มันก็จะเข้าไปแบบนี้ อ่ะลืม ยกตัวนี้ขึ้น อย่าลืมนะครับตัวใน ครับอย่าลืมนะครับตัวนี้ ตัวนี้ครับ แล้วมันจะใส่ยากครับ อ่า ทีนี้เมื่อกี้เราหมุนเข็ม หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับทีนี้ก็เข้าไปในล็อกเลย ครับ แล้วก็หมุน ย้อนเข็มนาฬิกา โดย ดันสปริงด้วยนะครับ ดันสปริงที่เราดันตัวใน แล้วมันจะล็อกกันไปเองนะครับ ก็จะไม่หลุดออกมา เราใส่กลับไปที่เดิมนะครับ ใส่น็อตนี้ก่อน ตัวนี้ครับ ใส่คลิปล็อกนะครับ ใส่ตัวนี้นะครับ คลิปล็อกอีกชั้นนึง แค่นี้ก็เสร็จนะครับสำหรับรุ่นนี้ ครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับ ก็แกะแบบนี้ รุ่นนี้นะครับ อันนี้จะสวมไปเฉยๆ ก็จากของเขานะครับก็ เป็นจากรุ่นซิกแซกเนาะ เท่าที่ผม หาได้ที่มา ถอดให้ดูก็ประมาณสี่รุ่น สี่รุ่นแต่เขามีห้ารุ่น รุ่นที่ผม ทำคลิปแรกๆที่ว่าเปลี่ยนเฟืองตั้งนะครับอีกรุ่นนึง รุ่นนั้นจะไม่มีขาตรงนี้นะครับก็ถอดออกจากด้านหน้าได้เลย รุ่นนั้นก็จะเป็นซิกแซกธรรมดา จะไม่มี ตัวนี้ ปรับรังดุมตัวนี้ นะครับแต่สี่รุ่น ที่ผมทำ มันจะมีแซกรังดุมตรงนี้ มันก็เลยมีขา นะครับก็ถอดตามตามที่ผมแนะนำนะครับ มันมีถึงห้ารุ่น ที่ที่ผมรวบรวมได้นะครับห้ารุ่น ก็เลยเอามาถอดให้ดูนะครับก็แต่ละรุ่นก็ลองดูว่า ของ ของท่านเป็นยังไงรุ่นไหนแล้วก็ถอดแบบไหน ลองพิจารณาดูนะครับว่าถอดแบบไหนครับ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ ก็ คลิปหน้าจะมีอะไรอีกก็ ช่วยติดตามหน่อยนะครับแล้วผมก็จะ เอามา ให้ดูนะครับว่าทำยังไงอะไรแบบไหน ถ้ามีอะไรแนะนำก็แนะนำมาได้นะครับจะให้ทำรุ่นไหนให้ดู ก็แนะนำได้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ